ก็มาอยู่ที่วัดป่าสุทธาวาสนะคะ วัดป่าสุทธาวาสวรดาจะมารอพบเพื่อนนะคะ เพื่อนมาจากเมืองนอกนะคะ มาเยี่ยมก็เลยจะพาเพื่อนเพื่อนไปนมัสการที่อื่นแล้ว แต่ตอนเช้าวรดาไม่ได้ไปด้วยก็เลย มาแวะพบกันนัดกันที่นี่นะคะเดี๋ยวจะพาท่านเข้าไปข้างในค่ะ ข้างในก็มีหลายแบบ เข้ามาด้านในนี้นะคะ ด้านในนี้เป็น วัดป่าสุทธาวาสนะคะ เข้ามาด้านในนี้นะคะวรดามาจอดรถไว้นะคะ จอดรถไว้ตรงนี้นะคะ รอเพื่อนนะคะ ตอนนี้เพื่อนยังมาไม่ถึงนะคะวรดาก็ มาตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นโบสถ์นะคะ โบสถ์และถ้าใครจะบวชจะอะไรก็มาตรงนี้ได้เลยนะคะ โบสถ์นะคะนี่โบสถ์เมื่อเพื่อนๆมาหรือ ท่านใดมาก็มาแวะได้นะคะ ที่วัดป่าสุทธาวาสตรงนี้นะคะ วัดป่าสุทธาวาสวัดของพระอาจารย์ มั่นนะคะ สวยงามอลังการนะคะ สวยงามอลังการนะคะ ตอนเช้าแต่วรดาไม่ได้ไปด้วยนะคะ แต่จะมาแวะวัด ป่าสุทธาวาสของเรานี้วรดาก็ถือโอกาสมาหาตาทวดนะคะ ตาทวดของวรดาอยู่นี้นะคะ เดี๋ยววรดาจะไปทำความสะอาดนิดนึงเพราะว่า ก็ไม่ได้เตรียมตัวนะคะ ไม่ได้เอาดอกไม้อะไรมาไหว้แต่ท่านคงเข้าใจหรอกตาทวดนะคะ เป็นพ่อของแม่วรดานะคะแต่ท่านอยู่นี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือตาสอดพรมล่านะคะ ท่านตาสอดพรมล่านะคะ วันนี้ก็ฉุกละหุกนะคะ เพื่อนจะมาก็เลยไม่ได้เตรียมดอกไม้มาก็เอา ทำความสะอาดแล้วก็ ทำความสะอาดตาเอ้ย ตาเนี่ยก็เสร็จ ทำความสะอาดนะคะ สาธุตาเอ้ยเป็นที่ทรงประสาท ไอ้สา จงจะเป็นบันดาลเหตุผู้ที่ไม่ชอบเอาดอกไม้ดอกไม้ ผู้คน สู่เด้อ วรดาไม่ได้เอาดอกไม้มานะคะ
ในนี้ในวิหารของพระอาจารย์มั่นวัดป่าสุทธาวาสนะคะ มีผู้คนเข้ามากราบไหว้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็เข้ามาด้วย ทั้งหมดนี้คือของที่ท่านเคยใช้เมื่อสมัยก่อนนะคะ พอเข้ามาภายในก็เป็นไฟสลัวๆนะคะ สลัวแบบมหัศจรรย์นะคะ มหัศจรรย์เลย ท่านใดที่เคยมาแล้วก็ยังมาอีกนะคะ มากราบไหว้นะคะ พระอาจารย์มั่นพุทธโตนะคะ ที่วัดป่าสุทธาวาสจังหวัดสกลนครนะคะ ท่านใดนักท่องเที่ยวที่ ยังไม่เคยมากราบมาไหว้ก็เชิญได้นะคะ อยู่ที่วัดป่าสุทธาวาสนะคะ ที่ศักดิ์สิทธิ์ กราบไหว้ของชาวสกลนครนะคะ มีวัดป่าสุทธาวาสแล้วก็องค์พระธาตุเชิงชุมวรวิหารนะคะ เราก็ มีสิ่งดีๆนะคะ ให้ท่านมากราบไหว้บูชาเป็นของพระพุทธเจ้าโดยตรงแท้ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นะคะ ทุกท่านผ่านมาก็มาขอบุญขอพรจากท่านได้นะคะ ให้ร่ำรวยโชคชัยทุกๆคนที่ได้มาพบเห็น ที่ผ่านไปผ่านมาอย่างวรดาอยู่สกลนครนี่ก็ ไปเรื่อยนะคะเพื่อนเพื่อนนะคะ ชาวต่างชาติมาจาก ประเทศเยอรมันนะคะนี่ค่ะ2คนนะคะ แล้วก็นอร์เวย์นะคะ2คนมาด้วยกันคนหนึ่งนอร์เวย์คนหนึ่งประเทศเยอรมัน และอีกคนหนึ่งนี้คนที่สกลของเรานะคะ อีกคนหนึ่งก็เป็นเพื่อน นะคะหรือดึงมาวรดาก็เลยได้รู้จักอันนี้พี่กบนะคะ ที่ก้มๆลงในพี่กบนะคะ จะ พี่กบค่ะกำลังจะเข้าไปถ่ายรูปด้วยกันเดินไปคือพี่กบนะคะ เพราะเรารู้จักกันมาหลายปีพี่กบได้อยู่สกลนครบ้านอยู่ข้างโรงพยาบาลนะคะ ท่านเป็นผู้มีฐานะนะคะ พี่กบ ท่านใจดีท่านก็มา รู้จักกับวรดาหลายปีละเนี่ย วรดาก็เลย ขออนุญาตเข้าไปสมทบนะคะ เพื่อเราได้ถ่ายภาพ นะคะ ถ่ายภาพสวยๆนะคะ แล้วก็ ทุกอย่างก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ เราไม่ได้มากันบ่อยๆนะคะ บางทีปีหนึ่งยังไม่ได้มาเลยนะคะ บางคนสาธุ บางคนไม่มีตังมาจากเมืองนอกก็นานหลายปีนะคะ
มานะคะที่วัดป่าสุทธาวาสมาพบเพื่อนแล้วนะคะ
โอเคเมื่อเสร็จแล้วก็ลงจากโบสถ์มานะคะ
เพื่อนมาจาก
จะไปขึ้นรถค่ะขึ้นรถก็จะกลับ
เมืองนอกนะคะเข้ามา ค่ะ
บ้าน นิดหน่อย
จะ
นี่แต่มาตรงนี้มาเสี่ยงโชคก่อนนะคะ
อุดหนุน เล็กน้อย
เสี่ยงโชคค่ะ ทุกคนก็อยากเสี่ยงโชคนะคะ เสี่ยงโชคไปมาเมืองไทยหรือไปที่อื่นก็เสี่ยงโชคนะคะ
ค่ะกับกำลังเสี่ยงโชคกันใหญ่เลยนะคะ
ทุกอย่างเสี่ยงโชคเป็นดวงชะตา ถ้าได้ก็โชคดีไปไม่ได้ก็ลุ้นต่อไปนะคะ วรดาก็เอาอยู่เรื่อย แต่ไม่เยอะค่ะ ช่วงนี้ก็เพลาๆลงมาก เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดี เราก็ต้องเพลาๆ ถ้างั้นเราก็อยู่ไม่ได้ ทุกอย่างเราต้องเซฟ
เสี่ยงโชคเสี่ยงโชค
ทุกอย่างเสี่ยงโชค ทุกอย่างก็ลุ้นนะคะ ทุกคนลุ้นหมดนะคะ โอเค เสี่ยงโชคแล้วก็กำลังวนวนวนออกมานะคะ มาขึ้นรถก็มีผู้คนมาหลายคนค่ะ มารถตู้มั่งมี พระท่านมาด้วยแล้วก็ โยมมาด้วยนะคะวนมาชมโบสถ์นะคะ อันนี้โบสถ์ เป็นโบสถ์ที่บวชนะคะ ท่านใดที่บวชก็มา เอ้า สามสาวนี้ยังไม่เสร็จเลยนะคะ ยังเสี่ยงโชคกันอยู่นะคะ ยังเสี่ยงโชคกันอยู่นะคะ สามสาวยังไม่เรียบร้อยเลยนะคะ ชมกันไปเรื่อยๆนะคะบริเวณนะคะ วัด ป่าสุทาวาสจังหวัดสกลนครนะคะ ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะเวียนเนี่ยค่ะผู้คนจากจังหวัดอื่นนะคะ ที่เดินอยู่เนี่ย ก็เข้ามานะคะ เข้ามา ไปกราบ เพราะทุกคนถ้ามาต้องเข้าไปกราบนั้นเลยนะคะ ไปกราบเลยเนี่ยค่ะ มีป้ายไว้ให้ท่านอ่านรู้เลยนะคะ ป้ายนี้นะคะ รู้เลยป้ายนี้ใหญ่นะคะ พิพิธภัณฑ์นะคะ พิพิธภัณฑ์ของพระอาจารย์มั่นพุทธลิโตนะคะ พระอาจารย์มั่นนะคะ โอเค แล้วก็บนมาอีกก็ยังไม่เสร็จเลยสาวๆอันนี้เสร็จแล้ว
ตอนนี้ก็เพื่อน
อันนี้เสร็จแล้ววนออกมาหารถนะคะ ตอนนี้วนออกมาหารถ
กลับออกไป
มาตรงศาลาใหญ่แล้วก็ จะกลับบ้านก่อนนิด
นะคะ
สวัสดีค่ะ
พี่หมูค่ะ แล้วก็คุณพี่อะไรคะ
สมบัติค่ะ
คุณพี่สมบัติคนงาม
จากนอร์เวย์นะคะ
จากนอร์เวย์
พี่หมูมาจากเยอรมันค่ะ
โอเคอุ้ยดีใจมากเลยคนคิงลุก คนคิงลุกนะคะ อันนี้ รอบนี้ มาสะพังทองรอบเย็นรอบเช้าไปที่ไหนบ้างคะ
วันนี้เหรอคะ เอ จำไม่ได้
เรนูใช่ไหม
เรนู
พ่อปู่
ธาตุอะไรธาตุเรนูเหรอ
ธาตุเรนูธาตุเรนูแล้วก็ อะไรหลวงปู่มั่นที่เราไปวัดป่าสุทาวาสแล้วก็บ้านนั้นได้ไปถ่ายรูปไหม
100 ปี
100 ปีท่าแร่ได้ไปถ่ายไหม
ท่าแร่
โอเค
แล้วก็ไป
เกินคุ้ม
แล้วก็ไป พระธาตุพนม
พระธาตุพนมด้วยหนังเกินคุ้มนะคะ
คุ้มจริงๆเลย
คุ้มจริงๆนะคะเลยพามาเดิน
ไม่เสียเที่ยวที่ซื้อตั๋วเครื่องบินมา
แล้วได้ไปกินข้าวปุ้น
เรนูด้วย
จ้าข้าวปุ้นเรนู ว่าจะไปกินกาแฟ ญี่ปุ่น เสร็จแล้วเขาปิดร้านไม่ทัน
ขอบคุณน้องโก ขอบคุณ น้อง
อรดา
ว
วรดา
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ ที่เราได้รู้จักกัน
น้องดาแล้วกัน
น้องดาได้ค่ะ
คุณพี่กบตอนนี้ติดภารกิจ ก็เลยวนไปซื้อของนิดหน่อย
นี่เขา
ใช่ใช่ เนี่ยค่ะ บริเวณ อันนี้คือฝั่งแม่น้ำหนองหานนะคะ แม่น้ำหนองหานสุดเลยค่ะ สุดเลยจ้ะ อันนี้เป็นแอโรบิก อันนี้สนามเด็กเล่น โยคะอยู่ฝั่งโน้น มีเยอะค่ะ แต่ชมรมของพวกหนูอยู่ฝั่งโน้น
กลางวันสนามเด็กเล่น กลางคืนสนามเล่นเด็ก
ค่ะ ปิดค่ะ เข้าไม่ได้
ไม่ได้เข้า เขาปิดเหรอ
ปิดค่ะ ปิด โอ้ สวนนี้เคร่งครัดมาก ปกติพวกหนูเต้นอยู่ฝั่งโน้น ไม่รู้มีคนมาไหมหนูโอ้ยมาอยู่มองเห็น
เล่นแอโรบิกเหรอ
ไม่ หนูจะเป็นรำบาสโลป
โอ้มาโอ้ยบาสโลปยังดียังชอบจังเลย
เป็นยังไงบ้าง
เต้นเหมือนจังหวะช้าๆ
ใช่ใช่
เพราะมาก
แต่มันผสมผสานกับไทยลาว
เออนั่น ฉันชอบดนตรีที่
ใช่ไหม
ไอ้ดีเจจงจ้ออะ
ไม่รู้จงเจาะชื่อ
มันชื่ออะไรวะ ดีเจ
โอเค action ค่ะ action ค่ะเจนซ่า ไปดูหนวดพระฤาษี
อันนี้ต้นพยุง
ค่ะ นู่นข้างในนี่พยุงพยุงจ้ะร่มรื่นค่ะนะคะ ก็เดิน ไอคนไปทางโน้นเดี๋ยวกลับไปนี่ไม่เป็นไร
เคยซื้อกินอยู่โกโก้
คนวิ่งแดดลงคงก็เริ่มวิ่งนะคะ ตอนนี้ขาออกแล้วนะคะ แล้วก็พาเพื่อนนะคะ พาเพื่อนมาเดินสะพานทองเรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศสวยงามนะคะ สวยงามเราก็จะกลับนะคะ เจอกันคลิปหน้า มีอะไรสวยๆงามวรดาก็มาให้พ่อแม่พี่น้องชมนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ